วิธีใช้สูตรเซต3วงทำแบบนี้ วันนี้มาลุยกันในแนวข้อสอบ A-Level คณิต1โจทย์กำหนดว่าสำหรับเซต x ใดๆ โดยให้ nx แทนจำนวนสมาชิกของเซต x แล้วก็ให้ universe เป็นเอกภพสัมพัทธ์ โดยที่เจ้า universe เนี่ยมีสมาชิก 240 ตัว น้องดูที่พี่ไฮไลท์นะ ทีนี้ไอ้จำนวนสมาชิกอะในเรื่องเซตอะเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวแปร n ข้างหน้าใช่ไหม แสดงว่าเขาให้จำนวนสมาชิกของ Universe มาเท่ากับ 240 ตัว ลักษณะนี้ และโจทย์ก็มี A B C แสดงว่าถ้าเป็นแนวเซต A เซต B เซต C พี่จะนึกถึงแผนภาพ 3 วงก็คือการที่มี 3 เซต ทันไหม มันก็จะมีเซต A เซต B แล้วก็เซต C ลักษณะนี้นะ ไอ้นี่ A ไอ้นี่ B ไอ้นี่ C แล้วน้องก็ทำการตีกรอบให้มัน แล้วก็ไอเนี่ย universe ซึ่ง universe มี 240 คน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ทันไหม เขาก็ให้ A มามี 5x คน ทันไหม B ก็ 5x คน C ก็ 4x คน แล้วก็ให้ไอ้ที่ A ซ้ำ B B ซ้ำ C A ซ้ำ C เท่ากับ Y แล้วก็ให้ซ้ำกันตรงกลางก็คือ x ทีนี้สิ่งที่พี่จะเอามาใช้คือคนนี้ A union B union C ใส่ prime เท่ากับ 60 คน คำว่า A union B union C ไอโซนเนี้ยระบายทั้งหมดเนี่ย มันคือ A union B union C แต่พอใส่ prime แสดงว่ามันไม่เอาในวง ถูกไหมไอ union อ่ะคือในวง แต่พอใส่ prime ก็คือมันไม่เอาในวง ถ้าไม่เอาในวง มันก็ต้องอยู่ข้างนอก แสดงว่าไอโซนใส่ prime อ่ะอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นเขาตั้งใจจะบอกในวง ตั้งใจจะบอก union มาแต่บอกอ้อมๆ แล้ว union หายังไงพี่ ก็เอาด้านนอกอะไปลบกับ universe เอา 60อะไปลบกับ 240 มันจะเป็น 180 เนี่ยคือการ union เนี่ยเพื่อนพวกเนี้ย เนี่ยพวกนี้คือการ union 2เอ้ยได้ 180 ก็เกิดจาก 240 ทั้งหมดเอา 60 ไปหัก ก็จะได้ union ทันไหมเพราะว่า union กับข้างนอกอ่ะมันจะต้องรวมกันได้ universe ตามนี้นะ แสดงว่าจากคำพูดเนี้ยเขาให้ NA union B union C มาเป็น 180 ตัว และไอ้สูตรเซต3วงที่พี่พูดถึงอะหน้าตามันเป็นยังไงครับพี่ หน้าตามันเป็นแบบนี้ มันจะเป็น NA union B union C เท่ากับ NA บวก NB และก็ไปบวก NC ก็คือบวกเซตที่มันเป็นเดี่ยวๆ C ไม่สวยเว้ย แล้วก็บวกเซตที่มันเป็นเดี่ยวๆก่อน แล้วก็ค่อยไปลบซ้ำสองลบ A sec B ลบ B sec C และก็ลบกับ A sec C สุดท้ายมันถึงจะเป็นการบวกซ้ำสามปั๊บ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 ซ้ำสาม ทีนี้วิธีการใช้สูตรที่พี่สังเกตก็คือเวลาน้องจะใช้สูตรไอเซต3วงได้เนี่ย โจทย์ต้องให้ข้อมูลในสูตรมาแล้ว อีกหนึ่งรอบนะ โจทย์ต้องให้ข้อมูลในสูตรมาแล้ว ไอ union ให้มาแล้วคือ180ไอเนี่ย180และ A B C ให้มายังวะพี่ ให้มาแล้ว A มี 5x คน B มี 5x คน C มี 4x คน แสดงว่ามันให้มาหมดแล้ว ก็จะเป็น 5x คนบวก 4 บวก 5x เหมือนเดิม แล้วค่อยตามด้วย 4x เพราะ B ก็คือ 5x เหมือนกัน และไอ้ซ้ำ2ให้มาแล้วว่าเท่ากับ y ถูกไหม ให้มาแล้วเท่ากับ y ก็ลบ y ลบ y ลบ y ก็คือต้องลบ y 3รอบเพราะไอ้ซ้ำ2มันคือ y คือ y คือ y ก็ลบ y 3รอบ แล้วก็ค่อยไปบวกไอ้ซ้ำ3ให้มายังวะพี่ ให้มาแล้วเป็น x ถึงจะไปบวก x และทีนี้ ตัวเนี้ยมันจะเป็น 5x 5x ก็รวมกันได้ 10x แล้วไปบวก 4x ก็จะเป็น 14x ไปบวก 1x ก็จะได้ 15x แล้วก็ค่อยไปลบ y 3 รอบ ก็คือลบ 3y เท่ากับ 180 ถ้าเกิดว่าจัดรูปดีๆทำให้เป็นอย่างต่ำหน่อย พี่ก็ต้องไปหารด้วย 3 ตลอด 3 ไปตัด 180 เหลือ 60 และ 3 ไปตัด 15 ได้ 5 แล้วตัดไอเนี่ยเหลือ 1 คือมันต้องตัดทุกตัวเวลาหาร น้องจะได้ 5x ลบ y เท่ากับ 60 ถ้าพี่สลับฝั่ง มันก็จะเป็นหน้าตาที่เรียกว่า 5x ลบ y เท่ากับ 60 น้องรู้ไหมว่าคนนี้ต้องสมการที่ 1 เพราะมี 2 ตัวแปร และอีกสมการหนึ่งหายังไงอะพี่ เขาให้มาแล้วว่า y ลบ x ได้ 20 และเขาถาม x แสดงว่าอีกสมการหนึ่งอะ y ลบ x ได้ 20 ที่โจทย์ให้มาเนี่ยสมการ 2 แล้วถ้าถาม x ต้องกำจัดตัวแปร y ไอ้สมการที่ 1 ลบ y สมการที่ 2 บวก y ก็เอามาบวกกันเลย y จะได้ตัดกัน เพราะเครื่องหมายมันตรงข้ามกันอยู่แล้ว ทันไหมเราก็เลยเอาสมการที่ 1 มาบวกกับสมการที่ 2 5x ไปเจอลบ x น้องจะได้ 4x และลบ y กับบวก y ตัดกัน ไอ้ฝั่งขวาก็จะเป็น 60 กับ 20 ก็บวกกันได้ 80 แล้วน้องก็เอา 4 ไปตัด 80 ก็คือเอา 4 ไปหาร 80 เพราะฉะนั้น x ที่ได้ มันจะได้ 20 และข้อนี้เขาถามว่า x ตรงตามช้อยไหนก็ 20 ก็ต้องอยู่ระหว่าง 18 กับ 21 นั่นเอง